สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจากสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะฮานอย3ฮานอยจะแยกนอยแยกรอบเนาะหน่วยรอบปกติของเฮาจะมีหน่วยพิเศษหน่วยปกติตามด้วยหน่วย VIP จ้าแนวทางวันศุกร์วันที่22เดือน8 2568จ้าสำหรับผลของที่21จ้าหาปากกาก่อนเด้อจ้าลืมเตรียมสำหรับวันที่21หน่วยรอบพิเศษให้เลขเด่น1กับ0สำหรับผลหน่วยพิเศษจะบน734ล่าง50อู้เสียงฟ้าห้องฝนตกจะส่วงเนี่ย734ล่าง50สำหรับ50เข่าโตกับ0หาเด้อจ้าเน้นพิษโตจากเมื่อวานแนวทางสูตรมัดรวมของเฮาไปทางเลขพี่น้องเบิกจับ01เข้ามาหา0เน้นพิษโตเด่น0ของเฮามาจ้าสำหรับน้อยรอบปกติจ้าน้อยรอบปกติกับ VIP นี่2โซนเนาะปกติ3กับ2ผลรอบปกติจะ1 2 7ล่าง50โอ้โห502เด้งเลยสำหรับบนมา27 27จับคู่พลาดไปค่ะพี่น้องจ้า27หายอยู่น้อยนี่โซนกันเนาะแต่จับหายบ่คือกันน้อยนี่จับหาย23ไปบ่ถึง27มาถึง26โอ้โหสำหรับ27มาออกน้อยนี่จ้อยจ้าโอ้โหตัวเดียวกันเด้อจ้าเนี่ยสำหรับ27นี่จับคู่พลาดไปเนาะเบิ่ง37มาถึง37 27เฮามาบ่ถึงเด่น2ของเฮามาจะรอบปกติจ้าบนสำหรับน้อยรอบ VIP จ้า2กับ5พ้น VP 6 2 3ล่าง4 7เบิ่งสำหรับ2 3นี่ก็ข้ามไปอีกเนาะ4 7ของเขามี2 7สำหรับ2 7จับอยู่น้อยนี่มาออกน้อยนี่สำหรับ2 3จับให้อยู่น้อยนี่จ้ารอบปกติมาออกน้อยนี่เบิ่ง2 3มื้อนี้ไอ้จอยขามเลขพี่น้องจะเบิ่งโอ้โหมา2มาเด่น2เนาะสำหรับ VP บนจ้าสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้3ฮานอยนี่คือเด่นมากครบทุกน้อยจับคู่เขาน้อยหนึ่งเนาะมีพี่น้อง FC นำไปเป็นแนวทางอยู่ด้วย2 7รอบปกตินี่ถือว่าปังอยู่เนาะ FC ถือว่าเก่งสุดๆเลยรอบปกติจับได้2 7เนาะความสามารถแต่ละคนอาจสิบ่คือกันเนาะจ้าสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับผลสรุปของเฮาเนาะวันที่21จ้ะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับมื้อนี้ให้เด่นหน่วยรอบพิเศษมื้อนี้ให้เด่น8กับ7 จับคู่เด่น8 0 8 1 8 2 8 3สำหรับเด่น7 8 7 9 7 0 7 1หน่วยรอบปกติให้เด่น4กับ3 4 6 4 7 4 8แล้วก็4 9สำหรับเด่น3 5 6 7 3 8สำหรับน้อยรอบ VIP จะ0 1กับ0 0กับ1 1 3 5น้อยมารวมของไอ้จอยมื้อนี้บ่ค่อยมีเลขพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้จับเลขพี่น้องแยกน้อย1 4 1 5 1 6สำหรับ0 0 VIP นี่มีเลขพี่น้องอยู่01 06 04 05สำหรับโตเน้นจะ VIP เด่น0มื้อนี้เน้น06กับ04สำหรับเด่น1เน้น15กับ16รอบปกติ36กับ37สำหรับเด่น4เน้น48กับ49หน่วยรอบแรกจ้าเด่น7เน้น70 71เด่น8เน้น82กับ83โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะสำหรับ3ฮานอยของเฮามื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆเต็มๆ3น้อยละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮากะค่อยมาปังๆละกันเนาะสำหรับทุกๆแนวทางเลยเราจะบ่สิเป็นฮานอยมัดรวมบ่สิเป็นแนวทางหวยลาวเนาะมื้อนี้มีหลายแนวทางจะสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะลืมเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อวานก็ถือว่าปังอยู่เนาะสำหรับฮานอยมารวมของเฮากับปังอยู่ด้วยจ้ะเด้อเมื่อวานโอ้โหลุ้นผลแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวหายใจแบบบ่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวหลังจากที่สรุปไปหลายมื้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า